หมูไซเนี่ยได้มาที่สักอยู่หลังเนี่ย ได้มาเนื่องจากพ่อใหญ่ฮัก อยู่บ้านนามาม่า แกเป็นหมอทางไสยศาสตร์ทางหมอธรรม บ้านเราเรียกหมอธรรม เป็นคนซื่อสัตย์เป็นปราชญ์ในบ้านน่ะ ทีนี้ก็คนตรงๆ สมัยนั้นคอมมิวนิสต์เยอะ เขาก็สงสัยแกเป็นสายลับให้พวกคอมมิวนิสต์ เขาเลยจัดสันติบาลมาดูพฤติกรรม โดยมาเป็นลูกจ้าง ลูกจ้างทำนาช่วยนะ ลูกจ้างทำนาอยู่ 2 ปี ดูพฤติกรรมของพ่อใหญ่ฮัก ว่ามันมีอะไรจริงไหม เท็จไหม เขาอยู่ 2 ปีแล้วมันไม่มีอะไรผิดแปลก เขาก็จะจบโดยการฆ่าพ่อใหญ่ฮัก วันหนึ่งเขาแล้ว พ่อ พ่อ พาผมไปดูน้ำเซบายหน่อย จุดนั้นจุดนั้น ผมยังไม่ได้ดู เอาไปก็ไป พอไปเดิน พ่อใหญ่ฮักเดินนำหน้า ลูกคนใช้เนี่ย ลูกจ้างเนี่ย เดินตามหลัง ได้ระยะหนึ่ง ได้ยินเสียงแป๊ก แป๊ก แป๊ก สามครั้ง แกก็หันมาดู อ้าว ยิงพ่อเหรอ <laughs> แกถาม ยิงพ่อเหรอ ไอ้นั้นหน้าตา หน้าซีดเซียวหมด ไม่ได้ยิงครับ ไม่ได้ยิงครับ แกก็ไม่ว่าอะไร พ่อใหญ่เนี่ยเขาไม่เรื่องเอาราว เฉย เสร็จแล้วก็เดินต่อไปพอสมควรก็กลับบ้าน พอกลับบ้าน วันต่อมา ไอ้ตำรวจสันติบาลคนเนี่ย คนปลอมเป็นไส้ศึกนี่ เขาหนีเลย หนีเลย ตั้งแต่วันนั้น ทีนี้ต่อมานี่ มันมีการเกิดยิงกันตะลุมบอนกันที่อำเภอเลิงนกทา ปะทะกันระหว่างตำรวจทหารกับพวกคอมมิวนิสต์ที่อำเภอเลิงนกทา บ้านที่จำไม่ได้แล้ว